การดูแลรักษาร่องชะอมนะคะ เมื่อมีหญ้าเนาะ เราก็ ตัดหญ้าให้กับเขาค่ะ นี่ค่ะ ใช้เครื่องตัดหญ้าตัดเลย เพราะว่าเราจะไม่ใช้ เคมี ฆ่าหญ้านะคะ ถ้าเราจะใช้เราก็จะใช้แบบ สูตรที่ไม่มีสารเคมีเนาะ นี่ค่ะ มันก็จะทำให้สวนชะอมของเราไม่มีหญ้านะคะ นี่คือสวนชะอม การดูแลรักษาไม่ยากค่ะ ปลูกชะอมถึงจะมีหญ้าขึ้นเนาะ เราก็สามารถออกยอดให้เราได้ค่ะ นี่ค่ะ ใครที่เข้ามาชมขอขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ